เอาอันนี้พ่อละตะโรสามนี่สาก่อนนอนลุงมาได้จุงก่อนหลังนี่พวกข้าละมันเจิญนี่ก็เดินไปหน้าก่อนมาต่อ นั่นนา นั่นเตอละเดินไปหน้าก่อนมาต่อเอาละน้องเอาละน้องอันนี้ฟังบานบอนเดินนั่นแล้วนั่นนาเอาอันนี้พอได้ต้องอย่างนี้พอได้เลิกมาแล้วยอละยาเดินจอนสีตัดจอนดงนาป่าเนาพันสั้นมอนันนันเดินก่อนโมเมาเอายันเรื่องบอกโอจาจารอันน้ำโมเรื่องเก่าเดียวเรียงรันดงดันในนี้ร่างงานนั้นเศร้าเตือกันสมุดอังเสียไอ้ไรสุมาโนกระดักลงดันลงมันเลยจินเลจินบานปีนโดยนันเดินนันเดินนันเดินนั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 นนาทักว่านางเสือจีนปันกามบนได้ปะไกไอ้พงจงฟังนี่พโยกยังดันโมอานคงสาร ขอเสียงคนประยานผัวดังๆเนี่ยครับ ขอเสียงคนประยานเมียดังๆเนี่ย ขอเสียงคนสิป๋าผัวเบอร์นี้นี่ โอ้ยมาหลายแท้ ผู้ละคนบ่ห้องแสดงว่าบ่ป๋ามีแต่สิหาเติมอันนี้ดี เป็นไหนคุณแม่มานั่งฟังเทียงทีรีปันพาไม่พับผลแต่แม่ นั่นพ่อฟังบ่ล่ะแม่พ่อฟังอยู่ล่ะเนาะ แล้วหานี่ละพ่อจังขันองค์การคงสารดวงตาโขใจยางไฟอาจารย์โลตังหนังสือจมบังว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 ังอารุสอบตอมตีเลยเดินกลางนะพ่อจังหันแม่นสางแม่นแม่นแม่นสาบอกเออละฟังโขนมาออกจากคาราแม่นสร้างเดินฟังโขนมาจังเลยเป็นน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำโมโมโตลมเผาโอ้สารสันเผาไปโขนมาเราเยอะข้าวนันเดินนันเดินนันเดินโอ้ยนัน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 ข้าวนี่เรื่องนั้นฟังสองเจ็บผู้ยิงดันดงดันเมืองอ่านนานซื้อเมืองวิสันลีเข้าเศรษฐีทำบุญส่งไฟสันสางถึงมองไปกะทะเลพังวางวางนั่น นั่นเดินไปยอมพองว่ากะไว้พอมูนามูนี่กะบังเองโตบันทมปูโยกยังโยกะว่าหมูบันทางโยกยังโยกว่าหมูบันทางทุกลุงวางเดินแม่นลุงพื้นมาทะเลเป็นเมืองหัวเจเป็นเมืองวางลงวางตัดปังคุณละสะโลเอสาเกสนโมละรังเยสันจักจันลีสูตะลังบ่อยอะไรลมผ่านมาตาคนนั้น คนนั้นเดือสโลเลยลันเลีกลงไปพอดไปทางสงกอเดียวกอคงกอผู้วันนั้นนา นั่นเดือนะโมโมโลเยสูโมโลโมโลมีกับมยันเยโบเรียนเลียนไหลมุมยันยันเลียนเลียนไหลไว้ไว้เพียงย่างยังเดินเงียไว้เพียงเลียบตำทางเลียงเลียงหลับผู้เพียงกำบ่ละลมสอนยิงวอนสนละทางอยู่สอนลมสอนสอนสาบกาลาตีมละครับหัวลุงกานาคุณสันโลเรเมนเลยข่าวลงต่ำปอดโปงเล่แล้วเห็นละฟังฝากฟัวปรางน้องสองดูเต็มเปลี่ยนบ่อลูกคู่ในมูละโมสามอายับเดินน้ำขันกันมาทางเจ้ามีก่อนใหม่ไม่เก่าทางน้ำโมโตว่าการเดือเป็นละจะเอินขอนขอนแก่ว่าจะไหน บ้านเดินได้บาดเดินได้โยกจ้างเดินไตเห็นแล้วพระไม่ผ่านผ่านป่าตันริมบาสาลันเดือลานน้อยทางน้ำมวยเจ้าต่อเห็นตะยอดบอกว่าบ่ได้พ่อเอาตาหน้านวลเยือนเมือนไว้ก็ เท่านั้นแล้ว สวดสวดจังหวะนะครับผม